สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการเพาะถั่วงอกแบบคอนโดนะคะ
โดยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ หนึ่ง ตะแกรงไนลอนนะคะ โดยเราจะนำมาตัดเป็นรูปวงกลมค่ะ สอง ถั่วเขียวตาไล่ทิพย์ค่ะ สาม ผ้านะคะ แล้วก็ สี่ ถังดำค่ะ โดยเราจะนำมาเจาะรูนะคะ ที่ก้นถังค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ หนึ่ง เราจะนำถั่วเขียวนะคะ ไปแช่ในน้ำที่มีอุณหภูมิอง องศา สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาค่ะ โดยแช่ในน้ำในหนึ่งคืนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำตะแกรงนะคะ ตะแกรงไนลอน โดยนำไปไว้ที่ก้นถังค่ะ จากนั้นนะคะ ก็นำผ้ามาไว้มาทับที่ตะแกรงค่ะ จากนั้นนะคะก็นำเมล็ดถั่วเขียวนะคะโรยลงไปค่ะ แล้วก็นำตะแกรงนะคะมาทับอีกชั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อทำถึงสี่ชั้นแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรดน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อเรารดน้ำนะคะ เราก็ปิดฝาไว้นะคะ จากนั้นนะคะนำไปไว้บริเวณที่มีอากาศถ่ายเทดีค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ